ไปด่านปากแซง
เออเลี้ยวขวาอ่าตรงแยกข้างหน้า
แยกนี้บ่
ตรงไปอีกหน่อยนึงเออเออแยกขวาข้างหน้าแม่น นั่นแหละแล้วก็ตรงเข้าไป เออเนี่ย ที่บอกว่าหันนี่แหละ
มาใหม่
มันคือบ่ให้เลี้ยว
เออเลี้ยวเข้าไปเลย
ก็มันเองได้ฟังมันไหมเมื่อกี้อ่ะ
ก็ดูตามมันแหละ
เออตรงไปเลยไปนี่
<laughs> มันไม่บอกว่าเลี้ยวซ้ายอีกเหรอ
อืม
<laughs> สิริไม่บอกเหรอเมื่อกี้อ่ะ
เพราะมันแค่สี่สี่สิบกว่านาทีต้องหมด เนี่ยนะ
ไม่ต้องดู เดี๋ยวหมวกกันน็อกเองไม่ต้านไม่ไหวยังไม่ต้องดูโทรศัพท์
หมายเลขสองหนึ่งสอง
นี่นี่ไปกับกู ต้องตามเนี่ยเออ
หมวกกันน็อกชั้นยอด
ที่บ้านก็ว่า
อย่า อย่าแค่แพ้อย่างดีเลย
ไปเลย
<laughs> แค่เมารถโอ้ ความคิดดีเลย <laughs> ความความคิดดี ลูกลาวบวกเขมรนี่ ความคิดสุดยอดเลย
แล้วต้นเมื่อเนี่ยจะไปได้มา ก็เราจะ
เห็นคือถามรถเมื่อกี้ที <laughs> ถามเส้นทางรถตีเมื่อกี้
ไม่จะรถรถอะไรจากเขมราฐไปลงเลยแถวยโสยโสบ่ได้ติ
เลย แต่มันมีตั้งแต่ตอนเช้าอ่ะ
หาไม่ทัน
เออไปลงไอ้ไอ้บสอำนาจก็ได้ที่ อำนาจไปสุรินทร์บ่มีติรถตู้
พยะโสยะโสถึง
ลงสุวรรณง่าย
อืม
ฮะ
เจ้าสุวรรณ
แล้วส่วน
แล้วมันมีรถไหมล่ะ
มี
นั่นแหละ
สุวรรณร้อยเอ็ดนะ
เออสุวรรณไงเข้ามากับสุวรรณ สุวรรณอุบลเข้ามา
สุวรรณภูมิอะครับ
เข้ามากับผมสุวรรณ
สุรินทร์ไปลงไสบัดนี้ลงบขสได้ลง
นี่เราพันเมื่อกี้เราเอ็ดเราเอ็ดก็ลงขับตุ้มเลย
สุวรรณแล้วก็ ถ้าไปถึงสุวรรณก็ลงท่าตูมเลย
ขับตุ้ม
คือก็บอกเขา
แล้วขับตุ้ม
บ่ได้มาพร้อมกันไปพร้อมกันก็ได้เออไปลงท่าตูม
อื
ยาวเก็บเลย
ผ้าตุงก็มีรถไปกรุงเทพเหมือนกัน ไปนอนนั่นสัก
เวลาโรงเรียนเด็กหน่อย
อืม
เวลาโรงเรียนเด็กหน่อยหลายบ่
หอดโม่เร็วเป็นคนแหลกหมูเนี่ยครับ
บรรยากาศดีเนาะ ระหว่างทางก่อสร้างตลอดทางเลยเนาะ ก่อสร้างถนนน่ะ
บกสเขมราชเจ้าละเนาะ
ฮะ
โอ้บกสเขมราชเจ้าเลย
จำบ่ได้ที่บอกว่าสองมา
เคยบุกของมากตัวซอตะเคือ
เขาก็มาตอนนั้นดีนั่งรถรถมารถทั่วเขามานั่งอยู่ ก็ออกจากไปมันเป็นไอ้ด่านปอกเขมราช
มาแล้วเบิ่งแล้วเดี๋ยวเราสิรู้ว่า
ก็ยังทำนาอยู่
มันน้อยอ่ะ มันบ่เป็นใหญ่ๆคือแบบอันนี้เขาเนาะ
อืม
มันน้อยเอ้ยมาเบิ่งว่าเด้อเราบ่รู้หรอกว่าอยู่ตรงนี้
เส้นทางจากเขมราชไป
ต้องบอกพื้นที่ข้างๆ
ปากเซ งานก่อสร้างแต่ไม่เห็นมีรถก่อสร้างเลย ป้าใสเอ้ย ไปเกือบจะถึงด่านแล้วยังไม่เห็นมีรถก่อสร้าง คันหนึ่งตัวเล็ก คันหนึ่งเล็ก
ไม่เห็นคนเลย
ๆไม่เห็นคนเลย
ไปไหนทำไมจะไปไกลจังอะ
ก็ถึงแล้ว
อำเภอนาตำบลนาบวง นาบวงนาบวง
ตรงไปเลย ถนนหมายเลขนี้
มีอันนั้นด้วย
สองสอง
วัด วัด
สูงมาก
เจดีย์เขาไหม จุดชมวิวเขาไหม
หน้าเขาไทย
โอ้
หน้าหน้าปีนี่เนี่ย
เว้น หน้ากำเขากำ
หน้าคนเหนียวนี่
ก็คือเรื่องเรื่องกัน
สวยงามมาก สูงมันก็มีไอ้ชมวิวมากนะปราสาท ข้างบนน่ะเห็นไหม
เห็น มีช้างด้วย
ในช้าง
ช้างรูปปั้น
ช้างปั้น โอ้บ้านเรามีช้างตัวจริงไม่ต้องไปนั่นหรอก ป่าไม้ข้างทางตลอดเลย แต่ป่าเขาอยู่เยอะนะ บ้านเราไม่แทบไม่มีแล้ว ต้นไม้
ทางไม่ทางขึ้นเย็น ไม่ลุกไปก่อไว้
รถใหญ่เลย ไปที่ไหนค่ะ
รถสิบล้อ
รถใหญ่มันเลย
ทางไม่ค่อยดี ชำรุด ห้วยถ้ำโล ใช้เวลาไปแปดนาทีแล้ว ออกจากเขมราฐ ไปด่าน วัดนาสะอาด ตำบลนาบวง
นี่เพิ่งจะไปด่าน จะพันออกไปด่านนี่ ไป ยัง
บ้านนาเวง
เออแล้ว วันนี้ลุงจะเข้าไปรับเราอยู่ รอรอตรงไหน เออ
บรรยากาศดีดีเนาะฟ้าใส โอ้หน้าดำ
มันหลายต่อมันมีรถไง
ทางขรุขระนิดนึง โอ้ทางนี้เขายังดำนาอยู่ เขาทำนาดำ
นั่งหลายต่อมันมีรถเหมือนกัน
เอานาทีแล้ว
ฮะ มาแล้วนี่ยังใกล้จะถึงแล้ว
การบริหารส่วนตำบลนาเวง
มันจะถึงจะถึงถึงจะถูก
ไม่ค่ะ
เช้ามีเด็กๆมีแปดโมง ก็ขี่รถสายต่อไปลง นั่นเลยไปลงยโสก็ต่อรถไปอีก
จะมาทันไหมรถ
อืม
จะมาทันรถไหม
คือรถนานาวัดปากแซงอะไรมันมีรถสุวรรณ
อืมซึ่งตัวรถจากไอ้เข็มราชไปลงยโสแล้วต่อจากยโสก็ไป ไปสุวรรณภูมิ ร้อยเอ็ด
ฟ้าหลายตัว
มีรถตู้มีแต่สายตอนเช้าตอนเช้าแปดโมง
นั่นแหละจะมาทันไหมล่ะ
อืม เพราะว่าวันไหนถ้าวันนั้นไม่มีคนก็ไม่วิ่ง
จะได้เนาะ
เออ รถพวกรถทัวร์ก็ตั้งแต่เช้าหกโมง
นี่ใกล้ถึงแล้ว
หกโมงแล้วด่านมันเปิดนะ
ตรงไปเลยลุง เห็นแม่น้ำโขงก็ใช่เลย
ผ่าแต้ม ตีโมนะ แล้วทำไมต้องจับ จี พี เอส
คือโมนี่โอ้ยหนอ โมแต่พาเต็มหนูโมแต่
โอ้มาถึง มาถึงเขมราชในฝนโปรยตลอด
อันนี้ลุงพิมพ์ว่าอะไรอ่ะ
ปากแซงตามปากแซงนะครับ
ด่าน ด่านปากแซงเหรอ
เจอวัดข้างซ้ายวัดปากแซง
เห็นไหม
โขงเจียม หาดทรายสุข
ไม่ตรงไป
ถึงยังครับ
ยังยังยัง
อีกยัง ให้ ให้เลื่อยอันนี้ไปก่อน โอ้อีกหลายอยู่
อันนี้อะไร
อีกหลายอยู่
ประมาณ จากนู่นมา
เก้ากิโลอ่ะเก้ากิโลเห็นไหม
เออ แมน
จุดตรวจ
เก้ากิโลอะไรสี่สิบสี่สิบห้าสี่สิบหกกิโล
หมอน
ไม่ใน จี พี เอส มันบอกเออแต่มันไม่ถึงหรอก เนี่ยโค้งไปข้างหน้าเราก็ไอ้นี่แล้ว
เป็นวัดปากแซงยี่สิบโลเอง
เออเนี่ย ขึ้นว่าเนี้ย
เลยแล้วขนาดนี้ไหมนะอุ้ย
เลยมาแล้วตอนนี้ใช้เวลาไปแล้ว
เลยอ่ะ
ปาดป่ามันมันจะมีเห็ดละโงก
มาใส่ บ้านทางโค้ง ฝนปรอยปรอยดีนะที่ฝนไม่ตกหนักอ่ะ
มีร่ม
บรรยากาศนะนี่แหละ
โอ้ย